ที่มานี่คือพี่มาเพื่อแสดงเจตนายังไงครับผมที่มาร่วมงาน
เออ ผมพูดถึงบอกอ่าโอเคนะขยับตัวเองก็ได้ฮะขยับตัวเองมาเก้าอี้วางที่เดิม
มาเพื่อแสดง ให้เห็นพลัง พลังของการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังมา จะได้จะได้จะได้ต่อกันนะ
ครับ
ครับ
ครับ ก็ดีเหมือนกันนะเอ็กซ์ไซส์ครับ
แล้วตรงนี้พี่คิดยังไงครับเกี่ยวกับการที่เอ่อทางรัฐ
นะเดี๋ยวการดำเนินรายการก็จะได้
รัฐบาลมีการอนุมัติที่ว่าจะซื้อเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไปอย่าง
เรือดำน้ำ
สนุกสนานนะครับ
ถ้ามองในมุมของผมนะครับมองแห่งความเป็นจริงคือมันเป็นเหมือนเขี้ยวเล็บ เขี้ยวเล็บประจำบ้าน มันเป็นมันเป็นศักยภาพ
ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนนะจำนวนมากครับกำลัง
ที่บ้านเราควรจะมี เราไม่ต้องมานึกเราเหมือนเราซื้อปืนมาสักกระบอกหนึ่ง
รอลงทะเบียน
เราไม่ต้องมาคิดว่าเราจะไปรบกับใครแต่เรามีไว้เพื่อปกป้องปกป้องบ้านปกป้องประเทศของเรา
อยู่ด้านหน้า นะครับ
แต่วันใดหนึ่งถ้าเหตุมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมา
เดี๋ยวเกรงว่าเดี๋ยวจะ ไม่มีที่นั่ง
เราจะมาซื้อตอนนั้นมันไม่ทันแล้ว
แต่ข้างบนก็นั่งได้นะข้างบนขึ้นได้
ครับสนับสนุนครับ
ครับแล้วในส่วนของการที่ว่ามีเอ่อจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับพี่คิดเห็นยังไงว่าควรแก้หรือไม่ควรแก้ยังไง
ข้างบนขึ้นได้ด้วยนะครับ ขอบคุณในน้ำใจ
ผม ตอนนี้ผมอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ของคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องประชาชนทุกท่านเลย
ผมไม่ได้รับผลกระทบอะไร
นะที่ให้ความสำคัญ
ผมเป็นหนึ่งในสิบหกล้านเสียงที่
ในการจัดกิจกรรมในวันนี้
ลงประชามติเห็นชอบ แล้วผมก็ไม่ได้รับผลกระทบจากรัฐธรรมนูญไม่เห็นควรที่จะต้องแก้ไขใดๆครับ
ครับแล้วเอ่อมันจะควรมีการแต่งตั้งอ่าสสรไหมครับพี่ในความคิดเห็นตรงนี้
การแต่งตั้งสสร มันเป็นกระบวนการของทางรัฐบาลซึ่ง ซึ่งกระบวนการนี้มีมาเพื่อตรวจสอบ ถ่วงดุล เห็นควรว่าควรที่จะมีแต่ว่า ในกระบวนการการตรวจสอบนี้เราก็พยายามดึงคนจากหลายๆภาคส่วนเข้ามา ไม่ใช่ว่าดึงกลุ่มคนคนใดคนหนึ่งเพื่อให้เป็นข้อครหาของใคร เห็นควรว่ายังมีต่อครับ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับพี่คิดว่าควรแก้ทั้งหมดหรือว่าแก้เป็นบางมาตราครับ
ถ้ามีการแก้ขึ้นมาจริงๆก็ควรที่จะมาแก้เป็นบางมาตราข้อไหนที่เหมาะสมข้อไหนที่ไม่เหมาะสมข้อไหนที่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้อไหนที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเหมือนเราแก้กฎหมายจราจรบางกฎหมายมันล้าหลังเราก็สมควรที่ไปแก้แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันมีคนเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนจากรัฐธรรมนูญนั้นจริงหรือไม่ ครับ
แล้วพี่คิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับอ่าอำนาจหน้าที่ของสวยังสมควรมีอยู่ไหมครับ
อ่าถ้าพูดถ้าพูดกันจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้ารัฐธรรมนูญ นักการเมืองบ้านเรา คนไทยบ้านเราเนี่ยถ้ามีวินัยกันจริงๆไม่จำเป็นต้องมีสวหรอกครับ แต่ว่าองค์ความรู้วินัย ทั้งประชาชนและและนักการเมืองอ่ะ มันยังไม่ประชาธิปไตยเต็มร้อยสมควรที่จะมีสว ไว้ก่อนสมควรที่จะมีไว้ก่อนครับ
ครับแล้วตรงนี้พี่คิดเห็นยังไงในส่วนของการที่ว่าสวสามารถเลือกอ่านายกได้อย่างเงี้ยฮะ
มีความคิดเห็นอย่างไร ตัวนี้ผมถ้ามองถ้ามองอย่างกลางๆนะฮะ บางอาจจะมีหลายฝ่ายไม่เห็นไม่เห็นด้วยเพราะสวเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้ง แล้วอาจจะมาไปมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี ก็อย่างมันย้อนไปเหมือนคำถามคำแรกอะที่ถามว่า ถ้าเกิดว่าเราเราเจอระบบที่นักการเมืองที่ไม่มีวินัย เราจะได้อำนาจของสวมาเป็นส่วนคานแต่ถ้า มีวิธีเอาสวมาโหวตเลือกเลือกพรรคเลือกพวกมันก็ไม่ถูกแต่ถ้าสวมาจากการสรรหาไม่ได้มาจากพรรคพวกมาจากคนทุกภาคส่วนแล้วเราเอาสวมามาเนี่ยมา มาคาน ผมคิดว่า ในระยะนี้ควรที่จะมีไปก่อนและในระยะหน้านี้ถ้าเกิดว่ามีมีการแก้ไขเราก็มาลงประชามติกันอีกทีหนึ่งครับ